โอ้ย กินขาออกแล้วพี่น้อง สู้เด้อบี้เอ้ย
เบ่งออกลูก เบ่ง เบ่ง
เบ่งลูก ขาออกมาแล้ว ปกติขาออกก่อนฮึ แม่นเด้เนาะ
เออ ขา
แม่นบ่
เออ ขาหน้ามัน
เออ
เอาเบ่งออก
เอาพี่น้อง
ลุกเข้าไป ลุกมา
โอ้ย บ่ฮ้องบ่ฮนบ่หยังเลย ไคแน่แต่มาเบิ่งครับ มันซื่อๆ อยู่ มันบ่ฮนบ่หยัง บางเว็นนี่เห็นแต่ยกหางพี่น้อง โอ้ย สู้เด้อบี้เอ้ย เห็นแต่ขาซื่อๆ อยู่ มานิ่งคักแท้ล่ะ
สูงจังเข้าแม่นต้นเลย บ่สูงเกินเลยนี่ล่ะ สูงใจออกของมันนอนที่วันบอกเข้ามา เอาออกรอบกูเว้ย ไปจะเลี้ยงให้ลูก นั่นแหละ ไปเลย
โอ้ย เปียก
งัวลูกตัวแรกครับพี่น้อง อนาคตไกล บ่แพงเนื้อแพงคิงครับ ให้ลูกกินนมดีดี <laughs> น้องพรพันธ์ มักบ่